สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเมย์นะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ สำหรับในรายวิชาคอมพิวเตอร์วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการสร้างสไลด์แบบต่างๆค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนการออกแบบสไลด์กันนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ อันนี้เป็นหน้าต่างหน้าแรกนะคะ ที่นักเรียนจะเจอ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนการออกแบบกันนะคะว่ามีแบบอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการสร้างแบบต่างๆกันนะคะ ว่ามีกี่แบบกี่วิธีนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการสร้างแบบอัตโนมัตินะคะ จะกำหนดรูปแบบการสร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่เราเติมข้อความต่างๆ ตามแบบที่กำหนดค่ะ เราสามารถสร้างสไลด์ได้ทันทีนะคะ แต่เนื่องจากรูปแบบการสร้างสไลด์บางครั้งนะคะ อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ดังรูปค่ะ ค่ะ รูปที่นักเรียนเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นแม่แบบแบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือว่าโปรแกรมจะทำแบบอัตโนมัติมาแล้ว เราเพียงแค่นำเมาส์ไปคลิกนะคะ แล้วก็ทำการเพิ่มข้อความแก้ไขข้อความแค่นั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบที่สองค่ะ การสร้างด้วยแม่แบบค่ะสำหรับการสร้างด้วยแม่แบบนะคะ มีคนนิยมใช้มากเนื่องจากแม่แบบนี้นะคะ จะเป็นการออกแบบพื้นด้านหลังไว้ให้ และมีหลากหลายนะคะทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกใช้งานได้สะดวก ปรับเปลี่ยนเองได้ตามต้องการค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแม่แบบนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าโปรแกรม PowerPoint นะคะ ให้นักเรียนไปเลือกคำว่าออกแบบนะคะ แม่แบบอัตโนมัติก็จะเลือกมาให้นักเรียนแบบนี้ค่ะ ต่อไปแบบสุดท้ายนะคะ การสร้างด้วยงานนำเสนอเปล่าค่ะสำหรับแบบนี้นะคะเป็นแบบเอาไว้ใช้แบบมืออาชีพนะคะ ซึ่งผู้ใช้ต้องกำหนดเองทั้งหมด โปรแกรมจะกำหนดให้สไลด์ว่างเปล่านะคะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผู้ใช้เป็นผู้สร้างชิ้นงานขึ้นมาเองนะคะ ดังรูปค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นรูปแม่แบบนำเสนอเปล่านะคะ ที่คุณครูเน้นสีเหลืองตรงนี้ไว้นะคะ มันจะเป็นสไลด์เปล่าๆ นักเรียนต้องทำการออกแบบเอง ไม่ว่าจะเป็นสีรูปร่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ